นี่วันนี้เราจะพูดถึงสุดยอดสมุนไพรที่กำลังมาแรง
ค่ะ
นะครับหลายท่านรู้จักดีแล้วนะแต่บางท่านยังไม่รู้จัก
ค่ะ ไม่รู้จักปุ๊กไม่เคยได้ยินชื่อเหมือนกัน
อันนี้สุดยอดจริงนะครับ
ค่ะ
แนะนำเลยนะครับเขาชื่อว่าโลดทนงแดง หรือว่านางแซงนะครับ ซึ่งเป็นสมุนไพรโบราณที่สามารถนำมาผลิตเป็นสบู่สมุนไพรทางเลือกนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการรักษาฝ้าแดดติ่งเนื้อแล้วก็กระเนื้ออย่างได้ผลนะครับ ซึ่งคุณคณากรประกอบชัยชนะ ไปพูดคุยกับผู้ที่รู้จริงเกี่ยวกับสรรพคุณของนางแซงเป็นอย่างดี ไปติดตามรับชมกันครับ
นะฮะซึ่งเป็นผู้ที่นำสมุนไพรต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นโลดทะนงแดงหรือว่านางแซงฟ้าทลายโจรแล้วก็นางคำนะครับมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ
นะครับ
ซึ่งซึ่งคนที่เอาแบรนด์นั้นมาก็จะไม่อยากเอาแบรนด์แย่ๆมาเพราะมันทำให้เสียแบรนด์คนโปรโมทด้วย
ถูกถูกถูกคือ
อ่า
อ่าพวกแม่ทีมเนี่ยเขาก็จะไปหาแบรนด์ที่แบบเฮ้ยแบรนด์นี้มันคุณภาพโอเคใช่ไหม
อืม
อ่าอ่ามาจากบริษัทที่น่าเชื่อถือนะครับ
ครับ
แล้วให้คอมมิชชั่นดีๆนะ
ครับ
และเขาจะมองหาสินค้าที่มันไม่ยังไม่มีขายที่ไหนมาก่อนเพราะว่าถ้าเกิดเขาอุตส่าห์เสียแรงไปโปรโมทใช่ไหมแล้วไอ้คนที่เขาเห็นน่ะมันไปซื้อที่อื่นเขาก็ไม่ได้อะไรมีแบรนด์บางแบรนด์นะครับอ่ะพี่เล่าให้ฟังแบรนด์หนึ่งก็คือแบรนด์ที่ชื่อ
อ่า อืม อืม
สบู่ตะวันแดงอ่าเป็นคุณลุงคนหนึ่งนะครับแล้วก็เขาตั้งใจทำสบู่ตัวนี้มากเป็นสบู่สมุนไพรใช่ไหม
ครับ ครับ ครับผม
เป็นสบู่ที่ไม่มีใครรู้จักมาก่อนนะครับเขาคุณลุงเคยคุยกับคุณลุงเขาขายใน
ครับ
Shopee ขายอยู่เดือนละ สองหมื่น กว่าบาท ใช่ไหม
ครับ
เขาเอาแบรนด์นี้มาที่ Moo mall แล้วของมันใช้ดีใช่ไหมแล้วเขาให้
ครับ ครับ
margin เยอะหน่อยใช่ไหมในที่ที่ขายกับ
อือฮึ
Moo mall คนก็ช่วยกันขายช่วยกันแชร์ช่วยกันชวนคนให้ซื้อตัวนี้
ครับ
คุณลุงมาขายบน Moo mall ขายได้ เดือนแรกขายได้ล้านหนึ่งอะ
โอ้โ
นึกออกไหมแล้วกลายเป็นว่าแบรนด์นี้มันก็เลยดังขึ้นมาแล้วตอนนี้ คุณลุงเขามาเล่าให้ฟังว่าเฮ้ย Shopee อ่ะมาคุยกับเขาว่าขอเซ็น Exclusive แบรนด์นี้เลยได้ไหม
<chuckles>
นึกออกไหมเราก็ภูมิใจนะว่าเฮ้ยมันทำให้แบรนด์เกิดแบรนด์ที่
เออ
เราเราก็เหมือนช่วยแบรนด์ไทยอะนะ
ครับ
ใช่ไหมฮะเราก็ทำให้แบรนด์ที่อาจจะไม่เป็นที่รู้จักมันเกิดขึ้นมาได้ ใช่ไหมทุกวันนี้ก็ยังขายใน
โอ้โห
Moo mall เป็นหลักแสน หลายแสนอยู่
อ่าฮะอ่าฮะ
นะ